สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ 안녕하 세 요
สวัสดีครับเชฟทีมชาติจากประเทศเกาหลีทุกคนนะครับ คุณเจกันนะครับ คุณเอเดนนะครับ เอริก แล้วก็คุณวอนนะฮะ ทั้ง 4 คนเนี่ยจริง ๆ แล้วพวกเราเนี่ยรู้จักกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็เราเป็นกรรมการตัดสินอาหาร ที่ได้รับรองจากสมาคมเชฟโลกมาด้วยกันนะครับ ก็สนิทกันเป็นอย่างดีครับ กับแก๊งนี้นะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ตลาดร่มหุบที่เป็นตลาดที่เซียวที่สุดในประเทศไทยครับ
อุ้ยจะเสียวแค่ไหนนะคะ เราต้องมาดูกัน เพราะว่าเราเนี่ยจะมีรถไฟที่วิ่งผ่ากลางตลาด
โอ้โห
แล้วมีระยะห่างน้อยกว่า 1 เมตร ถือว่าเป็นที่เดียวในโลกเลยนะคะ ที่ได้ประสบการณ์นี้
สัมผัสรถไฟได้
จับได้เลย
จับมือขบวนรถไฟได้
แน่นอน
เยี่ยมมาก ก็วันนี้ได้มีโอกาสมาเป็นไกด์เป็นอาชีพไกด์ครั้งแรกของผมด้วยนะ
สำหรับลูกจันก็รู้สึกว่าถึงแม้จะเป็นเชฟใหญ่กันทุกคนนะคะ แต่เขาก็มีความน่ารักนะ มีความแบบตะมุตะมีอะไรอย่างนี้
ใช่
แล้วก็พูดคุยกันได้ แล้วก็ได้เห็นเขาในมุมมองที่ไม่ได้อยู่ในครัวอย่างเดียว
왜요เชฟ 설레요
설레요
설레요 ตื่นเต้นนะคะ ถามเชฟว่าตื่นเต้นไหมเชฟตื่นเต้นแน่นอน แต่อาจจะผสมกลัวนิดนึงหรือเปล่าไม่รู้นะคะนี่
และที่นี่คือตลาดแม่กลอง หรือตลาดร่มหุบ ตลาดริมรางรถไฟของจังหวัดสมุทรสงคราม ที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลก กับภาพแม่ค้าพับร่ม หลีกทางให้กับรถไฟที่กำลังแล่นผ่านกลางตลาด แสดงให้เห็นถึงเสน่ห์อันเป็นวิถีชีวิตประจำวันของชาวตลาดร่มหุบ ที่อยู่ร่วมกับรางรถไฟได้อย่างน่าอัศจรรย์
ก็พอไปถึงตรงตลาดร่มหุบนะคะ อย่างแรกเราก็ไปกินสตรีทฟู้ดกันแล้วก็ไปที่ร้านบะหมี่ลิ้นชัก
โอ้ย
ซึ่งเป็นร้านที่แบบเปิดมา 80 ปี เป็นตำนานของที่นี่เลยนะคะ เขาก็มีบะหมี่ที่เก็บไว้ในลิ้นชักอะแล้วก็ลวก แล้วก็มีอาม่าที่แบบนั่งปั้นเกี๊ยวอะไรอย่างเงี้ยสดๆเลย
ใช่ใช่
เราก็ได้กินกันได้สัมผัสถึงความแบบเฮ้ยความ real ของการทำบะหมี่ในครั้งนี้
เอลิก you slow
No more ไม่เหลือเลย
หลังจากกินบะหมี่เสร็จนะคะ แล้วก็ไปเดินเล่นที่ตลาดตรงนี้ซึ่งเป็นตลาดท้องถิ่นที่คนแถวนั้นเขาเดินกันจริง ๆ อยู่แล้ว มันก็จะมีทั้งผักผลไม้ของสดอะไรต่างๆ ให้เราได้เห็นได้ชมกันค่ะ แล้วก็ไปที่คาเฟ่ปั่นจัง ซึ่งเป็นคาเฟ่ขึ้นชื่อของตลาดร่มหุบ ก็คือจะได้กินน้ำปั่น น้ำมะพร้าว น้ำมะม่วง แล้วก็ได้เห็นวิวที่แบบสวยที่สุดของที่นี่ ใกล้ชิดรถไฟสุดๆค่ะ
จุดนี้แหละที่เขาจะสามารถสัมผัสรถไฟแล้วก็จับมือกับคนขับรถไฟได้
ใช่แล้ว โอ้โห เขาก็ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปกันใหญ่เลยเขาเหมือนตกใจว่าแบบมันใกล้มากจริง ๆ แล้วเราไม่ได้มีอะไรกั้นเลย คือเราสามารถแบบไปสัมผัสกับรถไฟได้เลยนะคะ
ใช่ เขาก็ดูสนุก
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่สำหรับเชฟเกาหลีนะคะ เป็นที่เดียวในโลก เชฟวอนเนี่ยเขารู้สึกว้าวมากเลยนะคะ ที่รถไฟเนี่ยมันสามารถวิ่งผ่านตลาดโดยที่มีแม่ค้าเนี่ยยังขายของอยู่เลย
เชฟเอเดนนะครับเขารู้สึกประทับใจกับการที่เขาสามารถได้ใกล้ชิดกับรถไฟจนถึงสามารถยื่นน้ำเนี่ยส่งไปให้คนดูแลรถไฟได้เนี่ยอันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้มือไปลูบแล้วก็ได้ shake hand กับคนขับรถไฟ
ค่ะ จริง เอ้ย เชฟอาได้ shake hand ด้วยโอ้โห
ใช่
นี่ค่ะหลังจากที่เราไปเดินที่ตลาดร่มหุบกันมาแล้วนะคะตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านเกสรคลองโคนร้านอาหารทะเลพื้นบ้านในตำนานที่อยู่คู่กับจังหวัดสมุทรสงครามมามากกว่า10 ปีค่ะ
ถูกต้องครับร้านนี้นะครับเป็นร้านที่มีอาหารทะเลท้องถิ่นมากมาย
ใช
นี่นะครับถือว่าเป็นร้านเด็ดของทางจังหวัดสมุทรสาครได้เลยครับ
่ ใช่ค่ะ
เกสรคลองโคนร้านอาหารทะเลพื้นบ้านที่เปิดให้บริการมานานกว่า 10 ปี จุดเด่นของที่นี่ไม่ใช่แค่รสมือที่เข้มข้นจัดจ้านแต่คือการเลือกใช้วัตถุดิบสดๆจากทะเลคลองโคนซึ่งทุกจานจะสะท้อนวิถีชีวิตของชาวบ้านและเป็นอาหารพื้นบ้านรสชาติแท้ๆของคลองโคนที่คุณจะไม่มีวันลืม
โอ้โหเรียกได้ว่าบนโต๊ะเราเนี่ยจัดเต็มนะคะทั้งกุ้งหอยปูปลาเป็นสวรรค์ของคนรักซีฟู้ดที่แท้จริงเลยค่ะร้านนี้นะคะรู้สึกว่าอาหารทะเลเขาสดมากด้วยความที่เขาอยู่ใกล้กับแหล่งวัตถุดิบอ่ะคือปลาทูเนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วปลาทูหน้างอคอหักเอามาทำเป็นต้มยำแล้วก็จะมีหอยแมลงภู่อบสมุนไพรก็อร่อยค่ะแล้วยังมีนี่ไฮไลท์เลยปูไข่นึ่งคือไข่แบบล้นมากแล้วก็แบบจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดคือมันแซ่บอ่ะ
เรามาร้านนี้นะครับเมนูขึ้นชื่อเลยเนี่ยก็คือปูไข่นึ่งนมสดที่ไข่แน่นมากแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะฮะแล้วก็มาถึงแม่กลองที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องเป็นปลาทูแม่กลองครับ
ต้องเป็นยังไงคะปลาทูแม่กลอง
มันก็จะต้องเป็นปลาทูที่หน้างอแล้วก็คอหัก
เฮ้ยอย่างนี้เราต้องให้เชฟทีมเกาหลีเนี่ยลองทำท่าหน้างอคอหักให้ดูหน่อยได้ไหมคะ และเชฟวอนนะคะเป็นคนที่ทำหน้าปลาทูคอหักได้เหมือนที่สุด
เขาทำยังไงครับ
แบบนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราลุยกันเลยนะครับ
ดีเลยค่ะ
บาชิเกตทูเซโย
มาชิเกะทูเซล หลังจากที่พวกเรานะคะเติมพลังกันมาเต็มที่แล้วนะคะตอนนี้ก็พร้อมที่จะมาลุยเลนกันแล้วและตอนนี้นะคะเชฟทุกท่านก็อยู่ที่บ้านไม้ชายเลนศูนย์เรียนรู้วิถีชุมชนริมชายฝั่งค่ะที่รวมทั้งธรรมชาติและกิจกรรมไว้จบครบที่เดียวเลยค่ะ
แต่มาถึงคลองโคนทั้งทีนะครับวันนี้เราจะมาตามหาวัตถุดิบล้ำค่าซึ่งนั่นก็คือเป็นหอยแครงที่อยู่ใต้เลนโคลน
โอ
โดย้เราเนี่ยจะต้องใช้ไม้กระดานเลนในการเก็บหาหอยมันเป็นวิถีชาวบ้านของชุมชนชาวคลองโคนครับ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันเลยค่ะค่ะจ้า
กระจ้า
ว้าว
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภารกิจนี้ใครจะเก็บหอยแครงได้มากที่สุด โกมักคาโรกาจาคาจา
엎드려서 해야 되는 거 아니에요?
เชฟวอนนะ
ค่ะ
เขาบอกว่าจริงๆประเทศเขาก็มีนะแบบเนี้ย
มีโคลนเหมือนกัน
มีเหมือนกันแต่แค่โคลนบ้านเราอ่ะมันหนึบกว่าเขาบอก
texture มันดีกว่า
เช
ฟเอเดนเนี่ยเป็นคนสุดท้ายเลยนะคะที่ลงไปถีบกระดานเก็บหอยแครงกับเรา
ตอนแรกผมนึกว่าเขาจะไม่ลงนะ
ใช่ก็ยืนนิ่งๆแต่ว่าเขาบอกเขายังไม่คุ้นชินอะไรอย่างแต่พอเห็นเพื่อนจอยไงพอลงไปปุ๊บเขาก็ดูจะสนุกสนานกับการถีบกระดานนะคะโอ้
ก็มือสองข้างเป็นตัวพยุงพร้อมกับหาหอยไปด้วย
เฮ้ย
คุณคิดว่ามันจะสนุกไหมล่ะ
คือมันแบบใช้แรงเยอะมากนะคะ
โอ้โห
คือมันดูเหมือนจะง่ายแต่พอเราลงไปโคลนมันเหมือนมันดูดแล้วเข้าไปแล้วเราก็ต้องใช้แรงทั้งหมดอะคือเชฟอาร์นี่คือจมลงไปเลย
ก็ลงไปปุ๊บมันก็ไม่เคลื่อนเลย
แล้วมือเราก็ต้องงมไงเราก็มีหอยหรือเปล่า
ลูกจานเก่งมาก
สุดท้ายท้ายสุดครับไม่ต้องใช้กระดานครับ
ลงทั้งตัว
ลงทั้งตัวดีกว่า